ครับ
ปรากฏการณ์หนึ่งตอนนี้เราเห็นบริบทว่าด้วยเรื่องของการแจ้งหนังสือออกมา
ครับ
ให้นำคุณทักษิณกลับเข้าไปสู่เรือนจำ
ครับ
นี่มัน เป็นความพยายามที่บอกว่ายุติธรรมมันไม่เท่าเทียม
แต่กลุ่มนี้ก็เคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องนะ
เคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ
อันนี้หลายคนในประเทศนี้ก็มีความรู้สึกเช่นนั้น
ปมคดีของคุณทักษิณโดยเฉพาะล่าสุดที่มีการพูดถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 ฮะ
ในความผิดนั้นๆเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนู้นนะ
โอ้นี่นานนะจุดเริ่มต้นนะ
สมัยผบ.ทบ.ท่านหนึ่งนะครับ
ปี 52เหรอ
ร้องคุณอุดมเดชศรีตบุตรนี่แหละ
โอ้นี่ปี 52 นะ
ร้องให้เจ้าพนักงานไปตรวจสอบในคดีที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์
ไปให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีนะ
นู้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 52 นะครับแล้วหลังจากนั้นแจ้งความเอาผิดกับปอท.ปอท.ส่งสำนวนให้คดีอัยการสูงสุดเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักรครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นที่อัยการสูงสุดแถลงเนี่ยมักจะอ้างอิง 16 กุมภาพันธ์ 59 นะ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องคุณทักษิณในความผิดตามมาตรา 112 ครับ
ครับ
และพรบประกอบคอมพิวเตอร์ฐานนำข้อมูลไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์และออกหมายจับ
ออกหมายจับ
คดีความในการออกหมายจับพี่วี
ยังอยู่นะ
อายุความเนี่ย15 ปีหมดนู่น 2573 นี่คือกับดักตัวหนึ่งและมันเริ่มโผล่ออกมาตอนนี้แหละครับเพราะฉะนั้นทางออกของอัยการสูงสุดในการพิจารณาดำเนินคดีเรื่องนี้มันมีอยู่3ทางเท่านั้นเอง
มี3 ทางใช่ไหม
หนึ่งถ้าเห็นว่าสำนวนคำฟ้องครบถ้วนแล้ว ก็เดินไปตามแนวทางเดิมก็คือ เดินไปหน้าเห็นชอบต้องฟ้องตามข้อกล่าวหานี่ทางหนึ่งทางที่สองถ้าเห็นว่าสำนวนนั้นและคำร้องของคุณทักษิณที่คัดค้านสำนวนนั้นยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต้องสั่งให้ไปสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนี่ทางที่สอง
ครับ
ทางที่สามถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณที่ร้องและคำชี้แจงนั้นไม่เข้าข่ายมาตรา 112 ก็สามารถมีความเห็นไม่สั่งฟ้องคุณทักษิณได้เลยเส้นทางการพักโทษ ของคุณทักษิณชินวัตร ถึงตอนนี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกต่อไป เมื่อมีคดีที่ต้องติดตามกันต่อนั่นก็คือ คำสั่งของอัยการสูงสุดที่เกี่ยวพันกับมาตรา 112 ครับ
สิ่งหนึ่งที่พอจะบอกได้เบื้องต้นเป็นการมีความพยายามของบางกลุ่มบางคน
ครับ
ที่จะผูกปม สุมไฟ นำไปสู่ความขัดแย้งหรือไม่ไอเนี้ย
เป็นคำถาม
เป็นคำถามคำตอบค่อยว่ากัน
ประเด็นว่าด้วยเรื่องของคุณทักษิณที่จะ
ครับ
พ้นออกมาจากการกักขังมา พักกายอยู่ที่เรือนหรือว่าบ้าน กำลังเป็นปมใหญ่ครับพี่วีบอกว่ามีกลุ่มขบวนการที่รวมพลกันอยู่ในตอนนี้ที่จะทำให้สังคมเห็นว่ากรณีของคุณทักษิณนั้นยังมีคดีความอื่นๆเหมือนกับเด็กๆที่เผชิญครับ
แน่นอนครับ ลองมาดูซิว่าความขัดแย้งเอาเฉพาะเนี่ยระยะใกล้ปี 67 ถึงปี6เนี่ยระยะเอาปี
ครับ
67 แล้วกันว่าปมขัดแย้งน่าจะมาจากสาเหตุอะไรบ้างไปเจาะลึกไปดูแล้ว หลักๆแล้วกันฮะปมขัดแย้งหลักที่พอเห็นตอนนี้นะ
ครับ
ยังข้างหน้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะอันแรกเลยร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ร่างรัฐธรรมนูญชุดแรกตอนนี้ยังเจอปัญหา แม้ว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
จะเดินหน้าประกาศว่าไตรมาสแรกจะเห็นเป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนครับแต่วาทกรรมทวงเวลาดึงเรื่อง <laughs> ดึงเชงเนี่ยยังเกิดขึ้นตลอดเวลา
ต้องดูว่าวาทกรรมถ่วงเวลาจะขยายผลไปสู่ความขัดแย้งหรือไม่
ครับ
จับตาอันที่สองที่เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ
ประเด็นที่สอง ร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นร่างที่สืบทอดอำนาจหรือไม่ และมันเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า
เวลาสืบทอดอำนาจหมายถึงว่าคนร่างกติกาเนี่ยก็ร่างกติกาเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มนั้นๆถ้าร่างไม่ดีก็บอกร่างกติกาเพื่อพรรครัฐบาลได้เปรียบไหม
ครับ นี่พี่วีในทางประวัติศาสตร์ชนชั้นใดเป็นผู้ชนะชนชั้นนั้นเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ครับ
นี่ นะ ก็ถูกต้องประวัติศาสตร์เป็นแบบนี้เป็นข้อเท็จจริง
ครับ
ปมขัดแย้งที่สองต้องจับตาและก็หลังๆเนี่ยเรื่องนี้
อันเนี้ย อันเนี้ย
เดือดขึ้นเรื่อยๆนะ
อันเนี้ย
ผมว่าตอนนี้คล้ายๆกบต้มอ่ะก็คือเดือดข้างในอยู่นะเดือดกลุ่นข้างในอยู่นะ
ใช่ ข้างในเนี่ยว่าด้วยเรื่องนิรโทษกรรมไม่ว่าจะใช้ชื่อในลักษณะที่แตกต่างกันไป
ครับ
ตามแต่ละพรรคการเมืองตามแต่ละรูปแบบที่กลุ่มเสนอนั้นแต่เรื่องนิรโทษกรรมมันจะไปเป็นปมใหญ่ของความขัดแย้งไม่ว่าจะเรื่องเด็กๆที่โดนคดี112จะเอากันยังไง
ครับ
ต่อมาว่าด้วยเรื่องคนกลุ่มไหนที่พึงได้สิทธิ์นิรโทษกรรม
ครับ แน่นอนครับ
นี่
ความตั้งใจของทุกคนเรื่องนิรโทษกรรมก็คือความปลองดองสมานฉันท์ในชาติ
ครับ
แต่ในทางกลับกันถ้าออกมาไม่ดีกติกาไม่ดี เป้าหมายปลองดองจะแปรผันเป็นความขัดแย้งที่รุนแรง
ถูก
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ส่อที่จะขัดแย้งมีอะไรบ้างม.12 เกี่ยวข้องกับ
นิรโทษกรรมหรือเปล่า
หรือไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวมีผลหมด
อันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้าเอามาเกี่ยวปั๊บอีกฝ่ายจะประท้วงไหม ถ้าไม่ใส่ไว้เนี่ยอีกฝ่ายประท้วงไหม
ครับ
โอ้โหเป็นโจทย์ใหญ่อันที่สอง
ครอบคลุมกลุ่มแค่ไหน
นั่นน่ะสิ
ความผิดฐานความผิดเกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหน และกลุ่มไหนที่จะได้สิทธิ์นิรโทษกรรมอันนี้ก็ถกเถียงกันรุนแรงแน่นอนครับ
ใช่ไหม
แน่นอนครับ
จะขยายความขัดแย้งไหมต่อเนื่องไอ้นี้
อันนี้เป็นปมใหญ่เพื่อไทยเนี่ยตอนนี้พูดถึงนิรโทษกรรมเมื่อไหร่บอกว่าเราเคยมีบทเรียนอันเจ็บปวดมาแล้ว
ถูกต้อง
และเป็นตราบาปจนปัจจุบันครับอันนี้สองปม
สองปมใหญ่แล้วให้จับตาว่าจะไปสอในความขัดแย้งปมนี้นี่เลยครับเกี่ยวข้องกับคดีของคุณทักษิณ วาทกรรมยุติธรรมไม่เท่าเทียม กับวาทกรรมเลือกปฏิบัติ
กระจายออกไปทั่วทุกอนูครับ
ครับ
ใครที่เล่นโซเชียลมีเดียอยู่เห็นครับและตอนนี้ วาทกรรมแห่งปมความขัดแย้งอ่ะตอนนี้มันมีตัวละครที่เริ่มเอาฟืนเข้าไปใส่ในไฟครับ
โอ้โหนี่ไงตัวละครในกระบวนการเกี่ยวข้องกับวาทกรรมคดีคุณทักษิณ เริ่มจาก
เริ่มจากกลุ่มนี้ก่อน
จะเริ่มใครก่อนครับพี่โอว่า
กลุ่มนี้แหละครับ
สวเหรอ
กลุ่มสว
ต้องบอกแบบนี้นะฮะสววันที่10พฤษภาคมนี้หมดเลยนะครับ
ครับ
แม้จะรักษาการแต่อำนาจบางส่วนและสวเนี่ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง2 ปีนะครับแต่ว่าอาจจะนั่งรักษากิจอะไรได้นะ เพราะฉะนั้นสวจะเห็นสวบางส่วนเนี่ยยื่นสารซักฟอกเห็นสวบางส่วนออกมา action เพราะฉะนั้นเขาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
สวบางกลุ่มเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
เครดิตและกลุ่มเป้าหมายที่เป็น backup ยังคงอยู่และการเดินเกมแบบนี้แหละครับไม้สุดท้ายมันจะมีพลังเสมอครับ
รู้สึกกรณีของคุณทักษิณเนี่ยมีชื่อสอสอนะสอเสือเนี่ยนะฮะ
เอาเป็นสอแล้วกันเอาเป็นสอแล้วกัน
มีนักเคลื่อนไหว
ต่อมา มีกลุ่มนักเคลื่อนไหว ออกมาเคลื่อนไหวที่สอดรับกับกลุ่มสวในเรื่องนี้ และต่อมามีกลุ่มนักการเมืองคอยหนุนหลังอยู่ในประเด็นเหล่านี้ครับ
และแน่นอนครับแน่นอนการเคลื่อนไหวชอบธรรมต้องมีงานวิชาการกลุ่มนักวิชาการ support เพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งได้นะความขัดแย้งในสังคมไทยเนี่ยที่มันต่อเนื่องแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ย
ครับ
มันมีบางกลุ่มบางก้อนเนี่ยหากินจากความขัดแย้งนะ ได้ประโยชน์
แน่นอนครับแน่นอนครับ
จะเรียกว่าได้ประโยชน์หรือว่าหากินก็แล้วแต่
นี่พี่วีทุกคราว
ใช่ไหม
ที่มีการจัดม็อบมีการเคลื่อนมันมีคนได้ประโยชน์อยู่แต่ประชาชนจะเป็นตัวประกันครับ
ครับ
ปรากฏการณ์หนึ่งตอนนี้เราเห็นบริบทว่าเรื่องของการ แจ้งหนังสือออกมา
ครับ
ให้นำคุณทักษิณกลับเข้าไปสู่เรือนจำ
ครับ
นี่มัน เป็นความพยายามที่บอกว่ายุติธรรมมันไม่เท่าเทียม
แต่กลุ่มนี้ก็เคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องนะ
เคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ
อันนี้หลายคนในประเทศนี้ก็มีความรู้สึกเช่นนั้น
ครับ
นะครับขอให้นายกเร่งดำเนินการนำนักโทษเด็ดขาด ในคดีทุจริตคอร์รัปชันกลับเข้าเรือนจำพิเศษตามคำพิพากษาซะ นะครับ อันนี้เป็นการร้องขอเรียกร้องอันนี้นำทัพโดยกลุ่ม
ครับ
ของคุณพิชิต
ครับ
นะครับต่อมา ขอให้นายกตรวจสอบการใช้งบประมาณในการดูแลรักษาผู้ต้องขังเด็ดขาดคุณทักษิณ
อ๋อที่ 120 วันนี้ใช่ไหม
ใช่
ว่าเหมาะสมหรือไม่
นี่ พี่ตั้มกับคณะกำลังขับเคลื่อนกันอย่าง เต็มที่ครับ
อย่างที่เราบอกครับปมหนึ่งของความขัดแย้งนอกจากเรื่องร่างรัฐธรรมนูญเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมและปมคดีของคุณทักษิณโดยเฉพาะล่าสุดที่มีการพูดถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณที่เกี่ยวข้องกับมาตรา112ฮะ
ในความผิดนั้นๆเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนู้นนะ
โอ้โหนี่นานนะจุดเริ่มต้นนะ
สมัยผบ.ทบ.ท่านหนึ่งนะครับ
ปี52เหรอ
ร้องคุณอุดมเดชศรีตบุตรเนี่ยแหละ
โอ้นี่ปี52นะ
ร้องให้เจ้าพนักงานไปตรวจสอบในคดีที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์
ไปให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีนะ
นู่นเกิดขึ้นตั้งแต่ปี52นะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นแจ้งความเอาผิดกับปอท.นะครับกองบังคับการกองปราบ
ปี 58 นะ
การกระทำทางด้านอาชญากรทาง
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ครับ
ปอท.ส่งสำนวนให้คดีอัยการสูงสุดเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักรครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นที่อัยการสูงสุดแถลงเนี่ยมักจะอ้างอิง16 กุมภาพันธ์59นะฮะ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องคุณทักษิณในความผิดตามมาตรา 112 ครับ
ครับ
และพรบประกอบคอมพิวเตอร์ฐานนำข้อมูลไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์และออกหมายจับ
ออกหมายจับ
คดีความในการออกหมายจับพี่วี
ยังอยู่นะ
อายุความเนี่ย15 ปีหมดนู่น 2573 นี่คือกับดักตัวหนึ่งและมันเริ่มโผล่ออกมาตอนนี้แหละครับ
พอคุณทักษิณกลับมา22 สิงหาเนี่ยเดินทางมาเพื่อรับโทษในคดีอื่นนะเพราะในคดีอื่นๆก็ต้อง
ครับ
ทำไปด้วยนะต้องยื่นไปด้วยนะ28 สิงหาตำรวจขออายัดตัวคุณทักษิณในคดีม.112 กับกรมราชทัณฑ์
ครับ
เห็นยังเขาต้องยื่นคดีอื่นต้องยื่นไง
ล่าสุดสดๆร้อนๆ17 มกราคม 2567 ทางตำรวจและอัยการเนี่ย
ครับ
ได้เข้าพบและแจ้งข้อกล่าวหาให้คุณทักษิณรับรู้ที่โรงพยาบาลตำรวจ และคุณทักษิณให้การปฏิเสธครับพร้อมยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับสำนักงานอัยการสูงสุด
คือ
นะ
ตรงนี้สำคัญมากครับหนังสือขอความเป็นธรรมเวลาทำอะไรแล้วแต่อายัดหรือว่าจะขอประกันตัวเนี่ยเขาจะแนบไปด้วย
ครับ นั่นแหละครับคือที่มาของคำร้องของกลุ่มคนที่ร้องไปในเรื่องนี้และอัยการสูงสุดวันนี้ 6 กุมภาพันธ์
ต้องแถลงเลยฮะ
ต้องออกมาแถลงกัน3ท่านแต่ละท่านล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
ขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของคดีกิจการอัยการสูงสุดก่อนจะส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาต่อไป
นี่วันนี้ถึงร้อนฉ่ากันทั้งหมดนี่คือบ่วงกรรมที่เกิดขึ้นถามว่าแล้วเรื่องนี้จะเอายังไงเพราะอะไร เพราะระยะเวลาที่คุณทักษิณเข้ามากลับรับโทษตามคดีอื่นนั้น มันจะครบ1 ใน 3ในวันที่18 กุมภาพันธ์หรือว่าวันที่22 กุมภาพันธ์นี้แหละ
นะ
คำถามมือแล้วจะทำยังไงล่ะ อธิบดีกรมคุกอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ราชทัณฑ์ฮะ
ท่านสหการเพชรนรินทร์ท่านว่ายังไงพี่วี
นู่นก็นี่หนังสืออายัดตัวคุณทักษิณถือเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นข้อตกลงระหว่างตำรวจกับราชทัณฑ์
ครับ
นะเนื่องจากผู้ที่ถูกจำคุกหรือถูกศาลตัดสินคดีก่อนไปแล้วเนี่ยถ้ายังมีคดีอยู่ระหว่างดำเนินการตำรวจจะแจ้งอายัดมาเพื่อให้เรือนจำรู้ว่าถ้าครบวันปล่อยตัวเมื่อไหร่ ก็จะแจ้งให้ตำรวจรู้ก่อนก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยทางนี้จะแจ้งก่อนนะแจ้งก่อนไปที่เจ้าพนักงานตำรวจพระเจ้าพนักงานเนี่ยนะ
ครับ
7 วันสมมุติว่าจะพักโทษคุณทักษิณวันที่นี้แหละนะเอาสมมุติว่าวันที่19แล้วกัน19
ใช่
กุมภาเนี่ย ก่อน19 กุมภาต้องแจ้งให้เจ้าพนักงานเนี่ยตำรวจเนี่ย7 วัน
เอาแล้วคำถามก็คือที่คำถามทั้งหมดที่คำชี้แจงมันเกิดขึ้นจากคำถามว่าตกลงคุณทักษิณน่ะจะถูกพักโทษ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือไม่ คำชี้แจงของ อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่ามันเพิ่งประชุมไปสดๆร้อนๆเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแหละเพื่อพิจารณากันว่าใครบ้างจะได้รับสิทธิในการพักโทษตามกฎกติกา แต่ไม่ขอระบุชื่อว่าใครบ้าง
ครับ
และอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันกับคุณทักษิณ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมทราบว่ามันมี2คดีซ้อนกันแต่มันมีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ ใช่เกี่ยวพันกันอยู่
ระหว่างการพักโทษซึ่งเป็นการพักโทษตามเกณฑ์ต่างๆตามหลักการพักโทษทั่วไปแต่พักโทษปั๊บเนี่ยมันมีคดีที่เหมือนอายัดใช่ไหม
ครับ ใช่
ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ไม่ต้องกรมราชทัณฑ์เขาจะแจ้งมา7
อายัดตัวไว้
วัน ก็คุณทักษิณก็สู้อีกคดีหนึ่ง
อันนั้นถ้าพักอย่างนั้นต้องอายัดและก็นำตัวขึ้นศาลครับเพราะฉะนั้นทางออกของอัยการสูงสุดในการพิจารณาดำเนินคดีเรื่องนี้มันมีอยู่3ทางเท่านั้นเอง
มี3 ทางใช่ไหม
หนึ่งถ้าเห็นว่าสำนวนคำฟ้องครบถ้วนแล้ว ก็เดินไปตามแนวทางเดิมก็คือ เดินไปหน้าเห็นชอบต้องฟ้องตามข้อกล่าวหานี่ทางหนึ่งทางที่สองถ้าเห็นว่าสำนวนนั้นและคำร้องของคุณทักษิณที่คัดค้านสำนวนนั้นยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต้องสั่งให้ไปสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนี่ทางที่สอง
ครับ
ทางที่สามถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณที่ร้องและคำชี้แจงนั้นไม่เข้าข่ายมาตรา112ก็สามารถมีความเห็นไม่สั่งฟ้องคุณทักษิณได้เลย
เพราะข้อนี้คุณพิชิตชื่นบานบอกว่าที่ผ่านมาคุณทักษิณไม่เคยแก้ข้อกล่าวหาแก้ต่างตรงนี้เลย
ประเด็นสำคัญจับใจความได้อยู่เรื่องเดียว ไปดูในคำชี้แจงของคุณทักษิณที่ร้องคัดค้าน และขอความเป็นธรรมกับอัยการ
ครับ
ประเด็นว่าด้วยเรื่องของมาตรา 112 กรณีของคุณทักษิณ กำลังเป็นปมใหญ่ที่จะจุดไฟและความขัดแย้งขึ้นมาได้หรือไม่ ต้องติดตามกันอย่างกระพริบ